สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Mr.Book คนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็มาต่อจากวันที่แล้วนะครับ นี่ก็ปาวันที่สองนะครับ ไม่ใช่วันที่สองในเกมนะครับ วันที่สองของจริงเนี่ยแหละครับ อ่า อ่า แล้วก็ให้เราก็ไปหามาก็เราก็ได้ของเท่านี้นะครับ โอเค ทำอะไรต่อดี ขุดถ้ำต่อแล้วกันนะครับ โอเค ลงไป ไม่เอาไฟมาเลยเหรอวะ เอ่อ คราวที่แล้วผมก็ไปทำอะไรมากนะครับ ก็แค่ไปหาของเพิ่ม ไปล่าสัตว์ หาอาหารนะครับ เอ่อ เราจะขุดต่อจากที่เดิมนะครับ ที่เราขุดไว้คราวที่แล้ว นี่ครับ คราวที่แล้วเราขุดไว้แค่ตรงนี้นะฮะ เราจะขุดต่อ โอเค นี่ไง เจอเหล็กเลย เป๊ะ ลูกเดียวพอง ให้กูลูกเดียวพอง นี่ มันต้องเรียกเป็นก้อนไม่ใช่เป็นลูก ขอโทษครับ แป๊บนึงนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ไม่สบาย แล้วขุดนะครับ เราก็เพื่อความสวยงาม แล้วก็ขุดให้พอดีกันนะครับ เอ่อ ให้มันพอดีกัน จะทำให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ อ่า เห็นไหม สวยงามขึ้นแล้ว นะครับ เทคนิคการสร้างบ้านในถ้ำนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากครับ ทำให้มันสวยงามเฉยๆ เนี่ย เจอโคยอะ โคเยอะไปไหน เออ การเล่นอย่างนี้ก็ ผมไม่ได้ ไม่ได้ลงมอสอะไรนะครับ ดูครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้ลงพวก Too Many Item ไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ ก็คือเล่นตามมีตามเกิดนะครับ โอเค ขุดโคมาได้ สิบห้า อันนะครับ โอเค แล้วขุดทางลง โอเคนะครับ อ่า แล้วก็เกลี่ยผนังให้เท่ากันทุกด้าน เห็นไหม แล้วก็จะได้นะครับ อย่างสวยงามนะครับผม ก็ปักไฟไว้ก่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ อ่า มันดูภาพมันแบบว่าแสงแปลกๆนะ ก็คือผม ผมปรับแสงให้มันไม่ smooth นะครับ อ่ะ ลองปรับคืนก่อน ผมไม่รู้นะว่าจะ lag หรือเปล่า อ่า smooth light on อ่า ปรับเป็น เอ้ย เชี่ยกดผิด อ่า auto อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ ลองเดิน lag ไหม นะครับ smooth แล้วมันจะ โอเค ไม่ lag งั้นก็ลุยต่อเลยแล้วกัน ตอนนี้มืดหรือยังเนี่ย น่าจะเช้านะ โอเค เช้าอยู่ งั้นเราก็ไปลอง เอา เราไปล่าสัตว์หรืออะไรดี เอาไงดีวะ เอาเป็น เอาสร้างที่ขุดใหม่กัน ที่ขุดเก่าพังแล้ว เราฝากโคไว้ โอเค เอา คราฟที่ขุดกันนะครับ โอเค ที่ขุดมาแล้ว โอเคนะครับ ลุยกันเลย ไอ้เหี้ย มืด นอนกัน โอเค หลังจากเช้าแล้วครับ เราก็ออกไปล่ากัน เลยที่เราจะเจอตัวอะไรบ้างนะครับวันนี้ นี่คือถ้ำที่ผมไปสำรวจมานิดหน่อยนะครับ คือถ้ำนี้จะมีม็อบเยอะนะ พอตัวนะครับ นาน เข้ามาปุ๊บแล้วก็ได้ยินเสียงเลยนะครับ โอเคนะฮะ อืม ตรงนี้จะมีเหล็กเยอะมาก เชี่ยเบะ ไอเบะ ถอยไปเบะ เบะ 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 วายเบะติด ไอควายเอ้ย ไอควายเบะ ถอยก่อนนะครับ เราไม่กล้ายุ่งอะไรพวกนี้ โอเค อืม ทำอะไรดีวะ อืม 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 อ่า โอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรเลยเว้ยเฮ้ย งั้นเราก็ อืม เราก็ขุดทำต่อแล้วกัน เฮ้ย เนื้อ เนื้อ เนื้อเน่า เนื้อเน่า โดบ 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 โดบเนื้อเน่า เอาเรากลับไปที่บ้านของเราก่อนนะฮะ โอเค แล้วขุดลงตรงนี้แม่งเลยนะครับ ปักไฟนะครับ เดินลงไปเรื่อยๆนะฮะ เราดูนะครับว่าเราขุดอย่างนี้เราจะพบอะไรมั่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ความสูงระดับประมาณ เท่าไหร่วะ สูงเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้แล้ว ขุดไปเรื่อยๆให้มัน ขุดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวความสูงจนกว่าถึง bedrock อ่ะ เราจะไม่หยุดนะครับ ดูนะครับ เราจะเจออะไรหรือไม่ อ่า น่าจะเจอมั้ง ลงไป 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 ขุดลงไป ขุดลงไป ปักไฟ ปักไฟ มืด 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 โอเคนะครับ ขุดลงไปต่อนะครับ มาดูกันนะครับ เราจะเจออะไรไหมอ่า ตอนนี้เราเจอ gravel แล้วนะครับ เจอ gravel เขาบอกว่าเป็นลางดี หรือลางร้ายกันแนวเนี่ย โอเค คราวนี้ขุดมาลึกพอตัวนะครับ อือหือ สแกนเนอร์นี่ปิดสมิธเลย ไม่รู้อยู่ความสูงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เจอดินอีกแล้วนะฮะ เราก็ ขุดลงไปเรื่อยๆ เฮ้ย ทำไมมืดๆ อ๋อ บักแสง นี่เราเจอโคแล้วนะครับ ปล่อยแม่ง เราไม่ต้องการโคครับ ตอนนี้เราต้องการที่มันยิ่งกว่าโคนะครับ อ่า โชคดีอาจไม่ดีอาจเจอเพชรก็ได้นะฮะ อืม ปักไฟ มันเริ่มมืดลงเรื่อยๆนะครับ พอไฟเริ่มหมดแล้ว อื้อหือ กาเวลเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ กาเวลเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ <coughs> โอ้ย จะตายแล้ว แม่งเอ้ย โอ้ย เจอแต่โคนะครับตอนนี้ สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่โคครับ ต้องการที่มันแพงกว่านั้นนะฮะ ถึงแบนล็อกแล้วนะฮะ เราขุดตรงมาเรื่อยๆครับ จนกว่าจะพังนะครับ เราจะพบอะไรไหม ไม่ใช่มันไปพังตรงเราเจอของดีพอดีนะฮะ เซ็ง เฮ้ย ความรู้สึกของผม โอ้ รอดไป นึกว่าข้างบนเป็นลาวา แล้วขุดตรงมาเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย เลสโตน เย้ เจอของดีแล้วนะครับ ดีนะครับ ภาคนี้ เลสโตน มันปรับมาให้ขุดง่ายขึ้นนะครับ จึกจึกแตก จึกจึกแตกนะครับ ไม่ต้องเสียเวลารอเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนแม่งขุด ประมาณ ปีครึ่งแตก นานโคตร น่ากลัววะ เราจะเจอแต่ redstone เหรอนี่ โน ทำไมไม่เจอแร่อื่น เจอแต่ redstone เนี่ยนะ เชี่ยไฟหมด ชิต ชิบหายแล้ว กลับก่อน กลับก่อน แล้วไม่ได้ไฟมา เดี๋ยวไฟหมด แล้วมืด มองไม่เห็น เราก็ขึ้นไปนะครับ โอ้โห ไกลพอตัวเลยครับ โอ้ย ตืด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  ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรานะครับ โอเค เราก็ พอแค่นี้แหละมั้ง จอบพังไปอันนึง อ่า เราก็จะมาสรุปผลที่แรกที่ได้วันนี้นะครับ แรกที่ได้วันนี้ก็คือ แค่เนี้ย ไอ้สัส ขุดตั้งนานมีอยู่แค่เนี้ย สองอัน ไอรอนออกกับ เลสโตนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เมื่อแหล่ไม่มีเลย สวัสดีครับ